สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลายหลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอหรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้วหรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อยดูแบบไม่ต้องเปื่อยเปิดกันไปยาวๆหลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หกร้อยสี่สิบสองหากค่ายกลดินแดนปิดผนึกอยู่ในสภาพสมบูรณ์การมีสิ่งใดรอดผ่านไปคงยากยิ่งแต่ตอนนี้มันถูกดินแดนชั้นนอกเปิดออกมาเสียงคำรามวังหลินจึงผ่านไปด้วยวิธีการพิเศษ พุ่งออกจากหลุมที่เกิดขึ้นในทะเลเมคาแผ่กระจายออกไปในดาราจักรโบราณ ยามนี้เสียงสายฟ้าดังสนั่นในดาราจักรโบราณอันกว้างใหญ่ สายฟ้าไร้ขอบเขตและแสงสายฟ้าปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าจากนั้นพุ่งเข้าใส่หลุมในทะเลเมคา ท่ามกลางเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกเหล่าคนที่ฝึกวิถีแห่งสายฟ้าเกิดการสั่นเทาพลังดั้งเดิมในร่างกายหลุดออกมาจากร่างกายโดยไร้การควบคุมจากนั้นเปลี่ยนกลายเป็นกำแพงสายฟ้าลอยออกไป ไม่นานนักสายฟ้าก็พุ่งผ่านดาราจักรโบราณเข้าไปในหลุมเพื่อเข้าสู่ทะเลเมคาลอดผ่านดินแดนชั้นในประสานเข้ากับสายฟ้าก่อเกิดขึ้นพุ่งเข้าหาดาวซูซาคุ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตานอกดาวซูซาคุ พอเสียงคำรามวังหลินหยุดลงสายฟ้าทั้งหมดจากดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกก็มาถึง น้ำเสียงแทบทำให้อวกาศพังทลายกลับทำให้เซียนดินแดนชั้นนอกต้องสั่นเทา แล้วโลหิตไหลออกมาจากทวารทั้งเก้า พวกเขาใช้วิชาหลายอย่างเพื่อพยายามต่อต้าน ทัศนวิสัยก็พร่ามัว แสงเรือนรางจากสายฟ้าดูเหมือนสามารถทะลุทะลวงสายตาของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด วังหลิน ชี้ไปที่ประตูดับสูญขณะสายฟ้าเข้าใกล้ กลวิธีการเปิดประตูดับสูญนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขากำลังใช้สายฟ้าทั้งหมดในดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกเพื่อโจมตีใส่ประตูดับสูญ เขากำลังใช้วิธีอันโอหังและเหนือล้ำเพื่อทะลวงเปิดประตูดับสูญ ก่อนหน้าวังหลินไม่มีใครสามารถทำได้ ต่อจากวังหลินมันก็ยังไม่มีใครมีโชคชะตาพอจะสามารถทำได้อีกเช่นกันสายฟ้าและแสงไฟนับไม่ถ้วนพุ่งกระแทกใส่ประตูดับสูญอย่างต่อเนื่อง สายฟ้ามหาศาลดุจกองทัพต้องการบดขยี้ประตูดับสูญ บนประตูดับสูญนั้นเกิดรอยแตกร้าวนับไม่ถ้วน ยิ่งมีสายฟ้าเข้ามามากขึ้นยิ่งเกิดเสียงดังต่อเนื่อง ปลายขอบประตูเปลี่ยนกลายเป็นผงแล้วเริ่มพังทลายขณะเดียวกันสายฟ้ากระหน่ำใส่ประตูดับสูญมันยังทำให้ประตูดับสูญนั้นปะทุแสงที่ส่องสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ทำลายไปซะ มุมขวาของประตูดับสูญก็พังเป็นเศษเล็กเศษน้อยจากนั้นด้านซ้ายก็พังทลายเช่นเดียวกันจากการถูกสายฟ้ากระหน่ำท้ายสุดแล้วทั้งประตูดับสูญจึงแตกสลาย เศษเสี้ยวประตูกระจัดกระจายออกไปทุกทิศทาง พอประตูดับสูญพังทลายวังวนยักษ์ปรากฏขึ้นมาพลังอำนาจของประตูดับสูญหลั่งไหลดุจแม่น้ำเข้าหาวังหลิน ทว่าวังหลินดวงตาก็ส่องสว่างสะบัดมือ พลังแข็งแกร่งสายหนึ่งผลักพลังจากประตูดับสูญกลับเข้าไปในวังวน แม้วังหลินไม่ได้ดูดซับพลังจากประตูดับสูญระดับบ่มเพาะของเขาก็เพิ่มขึ้นมหาศาล เขาข้ามผ่านขั้นทลายสูงสุดและขั้นทะลวงสวรรค์ ตรงเข้าบรรลุขั้นที่สามบรรลุไปถึงขั้นสวรรค์ดับสูญระดับต้น อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ระดับบ่มเพาะแท้จริงวังหลินกลิ่นอายนั้นเป็นกลิ่นอายของเซียนขั้นที่สามแท้จริง หากวังหลินต้องการตราบใดที่เขาดูดซับพลังจากประตูดับสูญระดับบ่มเพาะของเขาเทียบเท่ากับกลิ่นอายซึ่งเขาจะกลายเป็นเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญระดับต้นทันที แต่การทำแบบนั้นเขาคงบรรลุสวรรค์ดับสูญระดับต้นเพียงแค่แก่นแท้สายฟ้าเท่านั้น ตัวเขาไม่ต้องการเพียงระดับสวรรค์ดับสูญขั้นต้นเขาอดทนมานานเพื่อบรรลุหกแก่นแท้ให้สมบูรณ์หากได้เพียงแค่ขั้นสวรรค์ดับสูญระดับต้นเขาไม่พอใจเขาต้องการทำให้โลกตกตะลึงด้วยความสำเร็จอันสูงสุดของตัวเขาเองฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เซียนรอบด้านทั้งหมดตกตะลึง ใบหน้าของโจจีนนั้นขาวซีดเขารู้สึกสิ้นหวังและต้องการหลบหนีแต่พบว่าพื้นที่แห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยแรงกดดันเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถอยแม้แต่ครึ่งก้าว เขาเงยหน้าขึ้นเห็นต้นตอของแรงกดดันมันคือวังหลินที่กำลังมองมายังเขา สายตานี้ทำให้โจจินกากโลหิตชายหนุ่มชุดเขียวใบหน้ากระสีดเขาคาดเดาว่ามีบางอย่างแตกต่างความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นจนตัวเองไม่อยากเชื่อและยังหวาดกลัว เขาหรือว่าเขาประตูอีกบาน เสียงเย่อหยิ่งวังหลินนั้นเข้าหูของชายหนุ่มชุดเขียวแม้เขาจะเป็นศัตรูแต่ยังเผยท่าทีเคารพ วังหลินสะบัดมือ วังวนที่สร้างขึ้นจากประตูดับสูญนั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วปรากฏแรงกดดันทรงพลังยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะ ขณะวังวนแผ่กระจายออกไปเสียงแตกร้าวก็ดังกึกก้องอวกาศกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย วังวนหายไปและถูกแทนที่ด้วยประตูดับสูญอีกบานประตูบานนี้เล็กยิ่งกว่าเดิมแต่แรงกดดันที่ส่งออกมารุนแรงยิ่งขึ้นเจ้าดินแดนปิดผนึกช่างโอหังยิ่งนักปรมาจารย์ซูเฉินมีแววตาเต็มไปด้วยความซับซ้อนเป็นครั้งแรกที่เขากล่าวถึงวังหลินว่าเจ้าดินแดนปิดผนึก ในใจไม่ใช่เด็กน้อย ตลอดหลายชั่วอายุคนผู้ทะลวงประตูดับสูญได้ดูดซับพลังจากประตูดับสูญเพื่อทำให้แก่นแท้ตัวเองเป็นรูปเป็นร่างจนบรรลุขั้นที่สามได้กระบวนการนี้สั้นมากและเมื่อพลังนั้นถูกดูดซับไปแล้วประตูดับสูญจะหายไปแทบทุกคนรีบดูดซับโดยไม่รีรอเมื่อประตูดับสูญพังทลายไปแล้วมันจะก่อตัวขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว เมื่อประตูดับสูญก่อตัวขึ้นมาใหม่พลังของประตูดับสูญก่อนหน้าจะหายไป แม้ได้เปิดมันไปแล้วมันจะต้องเปิดอีกครั้งแต่ประตูบานที่สองจะแข็งแกร่งยิ่งกว่า อย่างไรก็ตามเขาสามารถทำได้กระทั่งสังหารเซียนขั้นที่สามซึ่งดูดซับพลังจากประตูดับศูนย์แม้ประตูดับศูนย์จะทนทานมันไม่สามารถหยุดเขาได้จริงๆ ปรมาจารย์ซูเฉินอดไม่ได้จะรู้สึกชื่นชมแต่ก็คิดว่าอีกฝ่ายตัดสินใจผิดพลาดเขาไม่ต้องการเพียงแค่ทะลวงเปิดประตูดับศูนย์เขาต้องการทำสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้เขากำลังเปิดประตูดับศูนย์หนึ่งบานต่อหนึ่งแก่นแท้เขาต้องการบรรลุขั้นที่สามด้วยหกแก่นแท้หนทางนี้ยากเย็นแสนเข็ญเกินไปแต่ผลประโยชน์นับว่ามหาศาลด้วยเช่นกัน ปรมาจารย์ซูเฉินมองวังหลินด้วยสายตาอธิบายไม่ถูก แต่แววตาจิตสังหารรุนแรงขึ้น ในเมื่อเขาทำตัวโอหังแบบนี้กับข้าเช่นนั้นข้าก็อยากเห็นว่าเขาจะทำอย่างไร ประตูดับศูนย์ปรากฏขึ้นเป็นครั้งที่สองไม่เพียงแต่จะทำให้เซียนดินแดนชั้นนอกตกตะลึงแต่ยังรวมถึงเซียนดินแดนชั้นใน แสงเยือกเย็นมหึมาผุดขึ้นในแววตาวังหลิน ร่างกายเต็มด้วยความมุ่งมั่นเขาคือวังหลินเขาคือเจ้าดินแดนปิดผนึกเขาคือคนที่มีหกแก่นแท้นับตั้งแต่ยุคโบราณกาล ไม่มีใครมีคุณสมบัติมากกว่าเขาที่กล้าพอทะลวงเปิดประตูดับศูนย์อย่างต่อเนื่อง วังหลินไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้แต่เขาเห็นประตูดับศูนย์หลายครั้งพอรู้อย่างเลือนลางว่าทุกครั้งที่เขาทะลวงประตูดับศูนย์จะมีพลังอีกมากจากภายในไหลออกมาเขาต้องการประสานหกแก่นแท้ต้องการพลังอำนาจอันเหนือจินตนาการจากประตูดับศูนย์ วังหลินไม่รู้ว่าพลังนี้คืออะไรแต่เขารู้ว่าพลังจากประตูดับศูนย์คือกุญแจสำคัญสำหรับเซียนในการบรรลุขั้นที่สาม เทียบกับการวางพื้นฐานขณะกำลังหลอมรวม เขาจึงต้องทำเช่นนี้ พอประตูดับศูนย์ปรากฏขึ้นมารอบสองแววตาวังหลินก็ส่องสว่างยกแขนขวาขึ้นมาเขาเอ่ยขึ้นอย่างสงบนิ่งแต่กลับมีเสียงดุจกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์อวกาศสั่นเทาแก่นแท้เปลวเพลิงในนามแห่งข้าวังหลินจงเผาไหม้ประตูดับศูนย์ วินาทีนั้นเปลวเพลิงเก้าสีก็พรั่งพรูออกมา ยามนี้ในดาราจักรฟ้ากระจ่างทะเลเมฆาทุกชั้นฟ้าอัญเชิญนาทีกระทั่งดินแดนชั้นนอกเปลวไฟไร้ขอบเขตพุ่งเข้าหาดัชนีของวังหลินดุจสายฟ้าเช่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดพุ่งเข้าหาประตูดับศูนย์ฉากเหตุการณ์ในยามนี้ไม่อาจอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่เซียนหลายคนคงไม่ได้เห็นอีกแล้วในชีวิต ทะเลเพลิงไร้ขอบเขตพุ่งเข้าใส่ประตูดับศูนย์เสียงดังสนั่นกึกก้องเนื่องจากเปลวเพลิงโหมกระหน่ำล้อมรอบประตูดับศูนย์อย่างสิ้นเชิง ขณะที่ความร้อนแผ่กระจายประตูดับศูนย์นั้นแตกสลายไปอีกครั้ง การแตกสลายครั้งนี้ไม่มีเศษเสี้ยวแตกออกไปทั้งหมดถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน พอประตูดับสูญแตกสลายเป็นครั้งที่สองพลังอำนาจของประตูดับสูญที่มากกว่าเดิมสิบเท่าได้พุ่งมาหาวังหลินทว่านี่ยังไม่มากพอทำให้เขารวมหกแก่นแท้ เขาจึงสะบัดมือพลังนั้นกลับเข้าหาวังวนขนาดใหญ่กว่าเดิมประตูดับสูญมาอีกยามนี้หลังจากแก่นแท้เพลิงทะลวงประตูดับสูญบานที่สองไปแล้วกลิ่นไอรอบตัววังหลินก็เพิ่มขึ้น วันนี้จะเป็นวันที่วังหลินก้าวทะยานสู่จุดสูงสุดเขาอดทนมาตลอดหลายปีเขารอมานานเพื่อกลายเป็นเซียนขั้นที่สามกลิ่นอายในร่างกายบรรลุขั้นสวรรค์ดับสูญชั้นต้นไปแล้ว ตอนที่ทะลวงประตูบานแรกตอนนี้พอทะลวงประตูบานที่สองไปได้กลิ่นอายจึงเพิ่มพูนขึ้นบรรลุขั้นสวรรค์ดับสูญระดับกลางวังหลินไม่ได้ดูดซับพลังและไม่คิดจะทำแบบนั้นตอนนี้ต้องการให้ประตูดับสูญปะทุขึ้นมาเพื่อให้ระดับบ่มเพาะของเขาเพิ่มมหาศาลหลังจากบรรลุขั้นที่สาม หากเขาดูดซับพลังของประตูดับสูญตอนนี้เขาจะกลายเป็นเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญระดับกลางแต่ตัวเขาไม่ต้องการเพราะมันก็แค่สองแก่นแท้ เพียงแค่วังหลินชี้ไปก็มีเสียงคำรามโกรธกริ้วออกมาจากวังวนที่สร้างขึ้นมาจากประตูดับสูญแตกสลาย วังวนเริ่มหมุนประตูดับสูญบานที่สามได้ปรากฏ ทว่าขณะประตูดับสูญบานที่สามปรากฏบานที่สี่ก็ปรากฏเหมือนกัน ต่อจากบานที่สี่ก็ยังมีบานที่ห้า สามประตูดับสูญปรากฏครั้งเดียว แค่มองก็ดูน่าตกตะลึงเหล่าเซียนรอบด้านหลายหมื่นคนถึงกับไม่มีสติ สิ่งเดียวที่มีอยู่ตอนนี้คือความหวาดกลัวและความสยองขวัญเขากำลังทำอะไรอยู่หลังจากใช้ความพยายามไปอย่างมากเพื่อเปิดประตูดับสูญ แม้แต่ในห้าปรมาจารย์แห่งดาราจักรโบราณข้าก็ไม่เคยได้ยินใครสามารถทำเช่นนี้ได้เจ้าดินแดนปิดผนึกวังหลินก็มองประตูดับสูญสามบานด้วยท่าทีสงบ ฝ่าเท้าก้าวออกมาพุ่งไปหาประตูดับสูญดุจอุกกาบาตท่ามกลางสายตาของทุกคน ประทับ แขนขวาของวังหลินยื่นออกไปขณะเข้าใกล้ประตู เวร กรรมประทับเวรกรรมตัววังหลินใช้เวลามากกว่าเจ็ดสิบปีในเตาแห่งความฝันเพื่อทำความเข้าใจเวรกรรมมันคือวิชาที่ห้าที่เขาคิดค้น จังหวะที่เอ่ยคำว่ากรรมแขนขวาประทับลงใส่ประตูบานที่สาม เวลากระพริบนิ้วมือกุมเข้าหาจนเกิดเป็นเสียงดัง ใกล้ที่จะกลายเป็นกำปั้น ราวกับการคว้าจับนี้ได้จับใส่เวรกรรมของโลกตัวเขาดึงแขนขวากลับมาจากประตู พอกระชากออกมาราวกับเงาของประตูดับสูญได้ถูกวังหลินลากออกมาด้วย จากนั้นก็ยกแขนขวาขึ้นเสียงดังสนั่นออกมาจากประตูดับศูนย์บานที่สามจากนั้นเกิดเสียงแตกร้าว เกิดรอยแตกแผ่กระจายตรงจุดที่ฝ่ามือวังหลินกระแทกใส่มันล้าวไปทั่วประตูดับศูนย์ จนท้ายสุดเกิดเสียงดังปัง ทั้งประตูแตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย ประตูดับศูนย์บานที่สามก็พังทลายวังหลินก็หัวเราะแก่นแท้แห่งเวรกรรมห่อหุ้มไปรอบร่างกายกลิ่นอายรอบตัวเขาเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลจากขั้นสวรรค์ดับศูนย์ระดับกลางกลายเป็นระดับปลายนับตั้งแต่ยุคโบราณไม่มีใครทะลวงเปิดประตูดับศูนย์แบบนี้ได้สำเร็จ วังหลินไม่หยุดแค่นั้นพอประตูดับศูนย์บานที่สามแตกสลายเขาก้าวข้ามผ่านเศษเสี้ยวจนมาถึงประตูดับศูนย์บานที่สี่ สองฝ่ามือนั้นกดทับลงไป ผนึกแห่งชีวิตและความตายแขนซ้ายวังหลินเต็มไปด้วยควันสีขาวมันพุ่งเข้าใส่ประตูดับศูนย์เข้าครอบงำอยู่ครึ่งซีกขณะเดียวกันควันสีดำก็แผ่กระจายออกมาจากแขนขวาส่งผ่านประตูดับศูนย์ไป ควันสีขาวและดำเริ่มหมุนเข้าด้วยกันทำให้ประตูดับศูนย์สั่นเทาอย่างรุนแรง พอวังหลินเอ่ยคำว่าผนึกแห่งชีวิตและความตาย สายตาเต็มด้วยความทะนงก็มองลงมาจากเบื้องบนสองฝ่ามือผลักดันไปด้านข้าง จงเปิดออกดุจสองแขนมีพลังแห่งชีวิตและความตายประตูดับศูนย์บานที่สี่ก็สั่นเทาและแตกสลาย ประตูดับศูนย์บานที่สี่แตกสลายไปกลิ่นอายวังหลินระเบิดขึ้นอีกครั้ง มันข้ามผ่านจากขั้นสวรรค์ดับศูนย์ระดับปลายไปเป็นระดับสูงสุดตอนนี้เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดในขั้นสวรรค์ดับศูนย์รอยแตกร้าวหนึ่งกำลังผุดขึ้นกลางหน้าผากวังหลินในรอยแตกเป็นสีดำดูเหมือนจะมีโรคอีกใบ นี่คือความพิเศษของเซียนขั้นวิญญาณดับศูนย์ ดินแดนเพลิงนรการของตัวเองเขาหล่อเลี้ยงวิญญาณเพลิงนรการซึ่งสามารถบังคับให้คนอื่นเคารพเทิดทูนและกลายเป็นทาสรับใช้เพลิงนรการได้วังหลินเปิดประตูดับศูนย์ด้วยตัวเองโดยไม่ได้มีเพลิงนรการช่วยเหลือ เป็นผลให้รอยแตกตรงกลางหน้าผากไม่ใช่โรคแห่งเพลิงนรการแต่เป็นโรคของตัวเอง แม้จะไม่มีเพลิงนรการของเขายังบังคับให้คนอื่นเคารพเทิดทูนได้ ยามนี้รอยแตกไม่ได้เปิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เนื่องจากระดับบ่มเพาะไม่ได้สูงเพียงพอวังหลินก็หัวเราะและสะบัดมือ ผลักเศษเสี้ยวของประตูดับศูนย์ให้ถอยกลับไปสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเขาคือประตูดับศูนย์บานที่ห้าประตูดับศูนย์บานที่ห้านั้นควบแน่นและสมจริงยิ่งกว่าก่อนหน้านี้มันตั้งอยู่ตรงนั้นแต่วังหลินไม่ได้ทำลายมันด้วยสองมือแต่กลับใช้สายตามองไปที่ประตูบานที่ห้าจากนั้นหลับตาลงเพียงแค่หลับตาทุกอย่างในโลกที่อยู่ในใจวังหลินก็ได้กลายเป็นเรื่องเท็จตราบใดที่จิตใจและความคิดของเขาคงอยู่เมื่อนั้นทุกอย่างจะคงอยู่ หลังจากหลับตาไปชั่วขณะ ทันใดนั้นวังหลินก็ลืมตาตื่น วินาทีนั้นทุกอย่างในโลกที่เป็นเท็จจึงกลับกลายเป็นจริง นี่คือวิชาที่เขารู้แจ้งจากแก่นแท้แห่งจริงเท็จ เส้นทางจริงเท็จ ประตูดับสูญบานที่ห้ายังคงคงอยู่ท่ามกลางดวงดาว แต่วังหลินหลับตาอีกครั้ง ยกแขนขวาขึ้นสะบัดลงมา ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเบื้องหน้าสายตาทุกคน ประตูบานที่ห้ากับบิดเบือน และกลายเป็นฝุ่นผงเพียงแค่สะบัดมือของวังหลิน มันแตกสลายไปอย่างเรียบง่าย วังหลินทะลวงเปิดประตูดับศูนย์บานที่ห้าทีละใบ รอยแตกที่ผุดขึ้นมาบนหน้าผากวังหลินจึงก่อตัวอย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นพลังดึงดูดไร้ขอบเขต ราวกับดาราจักรดวงดาวกำลังถูกดูดเข้าไป กลิ่นอายที่ทรงพลังของเซียนขั้นวิญญาณดับสูญได้กระจายออกมาจากวังหลิน หากเขาพึงพอใจ เขาสามารถดูดซับพลังของประตูดับสูญกลายเป็นเซียนขั้นวิญญาณดับสูญและดับต้นได้ แต่เขาจะทำแบบนั้นไปทำไม นี่เป็นเพียงห้าแก่นแท้เท่านั้น เขายังมีแก่นแท้สังหารที่ชิงสุยมอบให้อีก แก่นแท้สังหารสมบูรณ์ที่เขาเพิ่งดูดซับไปทำให้เขากระตุ้นประตูดับสูญครั้งที่หก เพียงแค่เขาทะลวงประตูดับสูญอย่างสบายด้วยประทับเวรกรรม ฉีกเปิดด้วยผนึกแห่งชีวิตและความตาย เปลี่ยนเป็นฝุ่นผงได้เส้นทางแห่งจริงและเท็จ ทำให้เราเซียนที่เห็นหวาดกลัวมาก เสียงกรีดร้องโหยหวนดังไปทั่ว โดยไม่รู้ว่าเป็นใครเริ่ม แล้วแล้วคนผู้นั้นก็ถอยร่นอย่างบ้าคลั่ง ขณะต่อมาเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกแทบทุกคนถึงกับหนีเตลิดออกไปทุกทิศทาง พวกเขาหวาดกลัวเกินไป การได้เห็นวังหลินทะลวงประตูดับสูญได้ง่ายๆ พวกเขายิ่งรู้สึกหวาดกลัว ความกลัวผุดขึ้นถึงขีดสุด ตอนที่วังหลินทะลวงเปิดประตูบานแรกด้วยสายฟ้า นั่นพอเข้าใจได้ ตอนที่เขาเผาประตูดับสูญได้เปลวเพลิง นั่นก็ยังพอรับได้ แต่ในครั้งที่สาม สี่ และห้า สามประตูแตกสลายด้วยประทับฝ่ามือ การผลักและสะบัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบานสุดท้าย วังหลินเพียงแค่หลับตา พอลืมตาขึ้นมา เข้าไปใกล้ก็ทำให้ประตูดับสูญแตกสลาย นี่มันเหนือสิ่งที่เราเซียนทั้งหมดของดินแดนชั้นนอก จินตนาการเอาไว้ ชายหนุ่มชุดเขียวก็ถอยด้วยความหวาดกลัว แม้เขาจะอยู่ในขั้นแก่นแท้ดับสูญ เขาก็เป็นเพียงแค่ระดับต้น ตอนที่วังหลินทะลวงเปิดประตูดับสูญสามบานได้ในครั้งเดียว เขาเห็นเบาะแสบางอย่าง เวรกรรม ชีวิตและความตาย จริงเท็จ เขารู้แจ้งสุดยอดเต่าไร้ลักษณ์พวกนั้นได้จริงๆ คนผู้นี้ไม่ควรไปล่วงเกิน ไม่ควรไปล่วงเกิน แก่นแท้ถูกแบ่งออกเป็นรูปธรรมและนามธรรม เปลวเพลิงคือรูปธรรม แต่เวรกรรมคือนามธรรม การรู้แจ้งแก่นแท้แบบนามธรรมนั้นถือว่ายากยิ่งกว่ายาก แก่นแท้ที่หก แก่นแท้สังหาร วังหลินเอ่ยขึ้น แต่แฝงกลิ่นอายสังหารอันน่าตกตะลึง ขณะที่เขาเอ่ยคำพูดเกล็ดหิมะสีแดงก็ผุดขึ้นมาจากอากาศนั้น ยามเกล็ดหิมะล่อนลงประตูดับสูญบานที่หกจึงปรากฏ ประตูดับสูญบานที่หกแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอีกห้าบานมันถูกสร้างขึ้นจากกระดูกสีขาวเพียงชำเลืองมันก็ดูไม่ใช่ประตูแล้วแต่เป็นกระโหลกขนาดยักษ์รูปลักษณ์อันน่าอัศจรรย์ของมันค่อยๆปรากฏขึ้นเบื้องหน้าวังหลินถึงจะเป็นแบบนั้น คลื่นก็แผ่กระจายออกไปทุกทิศทางเซียนคนใดที่ถูกละลอกคลื่นนี้กระแทกใส่จะสั่นเทาและมีอายุเพิ่มขึ้นทันทีต้องขอบคุณคลื่นนี้ที่ผู้คนเกือบหมื่นยังไม่ทันกรีดร้องก่อนตายแต่กลับเปลี่ยนกลายเป็นฟุยผง ประตูกระดูกหมื่นดับสูญมีเพียงสองคนที่นี่ที่รู้จักประตูบานนี้หนึ่งคือปรมาจารย์ซูเฉินและอีกคนคือเจ้าเมฆาใต้แม้แต่ชายหนุ่มชุดเขียวก็ยังไม่เคยได้ยิน นี่นี่มันรูปลักษณ์ของมันประตูกระดูกขาวหรือจะเป็นประตูกระดูกหมื่นดับสูญในตำนาน ปรมาจารย์ซูเฉินนั้นมองกะโหลกที่เหมือนประตูแววตาก็เกิดความหวาดกลัวนางสนมจักรพรรดิเทพกล่าวไว้ว่าประตูกระดูกหมื่นดับสูญเป็นการก้าวข้ามครั้งใหญ่คนที่สามารถกระตุ้นประตูนี้ได้หาได้ยากยิ่งกว่างมเข็มแต่ตราบใดที่ไม่ตายคนผู้นั้นจะได้กลายเป็นยอดปรมาจารย์ทรงพลังในอนาคตแน่นอนประตูกระดูกหมื่นดับสูญเจ้าดินแดนปิดผนึกคนก่อนได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่สามารถกระตุ้นประตูบานนี้ขึ้นมาได้ เพื่อบรรลุขั้นที่สามจะมีอนาคตที่ไม่อาจยังถึงเขากล่าวว่าประตูกระดูกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะมีในโลกแต่เป็นสัญญาณแห่งสวรรค์ในบ้านเกิดของเขาเจ้าเมฆาใต้มองดูประตูนั้นด้วยความประหลาดใจและความไม่อยากเชื่อโอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ